สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ EP แซมเล่าข่าว EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ว่าแล้วอย่ารอช้ามาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับ Samsung ได้ปล่อยโฆษณามาใหม่ ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 3 มีนานี้ สงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าจะเป็นอะไร แต่จากที่แซมดูเนี่ย แซมมองว่าน่าจะเป็นแว่นตาอัจฉริยะ สาเหตุก็เพราะว่าในคลิปวิดีโอที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย จะมีเจ้ากล่องอยู่เนี่ย แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กล่องเนี้ยใส่แว่นตา แต่กล่องอื่นๆเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นตาเลย ก็แซมก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าน่าจะเป็นแว่นตา ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่ก็เราก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับในวันที่ 3 มีนานี้ ว่าเจ้าตัวกล่องนั้นจะเป็นแว่นตาจริงหรือเปล่า มาต่อที่ข่าวที่ 2 นะครับ YouTube ได้ทำการอัปเดตตัวแอป ใช้งาน 4K ได้ทุกเครื่อง ถึงแม้ว่าจอของเราเนี่ยจะไม่รองรับก็ตาม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะถึงแม้จอเราไม่ถึงแต่เราก็จะดูคอนเทนต์ที่คมชัดได้ ว่าแต่คอนเทนต์ที่เราดูเนี่ยเขาจะทำคลิปที่เป็น 4K ลง YouTube ให้เรารับชมกันหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายข่าวที่ 3 นะครับ ล่าสุดได้มีข่าวเกี่ยวกับเจ้าตัว Android เวอร์ชัน12 ที่มีข่าวอยู่ในตอนนี้ความสามารถและหน้าตาถูกปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ให้ใช้งานกันนะครับ เพราะ Android 12 นี้เปิดให้ใช้เพียงกลุ่มของผู้พัฒนาเท่านั้นอย่างเดียวครับ จะว่าไปทางทีมงานของแซมเพิ่งจะอัปเดตเป็น Android 11 เมื่อไม่นานมานี้เอง ก็ข่าววันนี้ที่เรามาอัปเดตกันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับ EP ใหม่ของแซม แซมจะพยายามมาเล่าข่าวให้ทุกๆคนได้ทราบกันทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe จะได้รับทราบเกี่ยวกับข่าวใหม่ๆของแซมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แซมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ